สวัสดีครับพี่น้อง พ่อก้อยแสนคือเก่าครับ มื้อนี้พามาหดเห็ดนางฟ้าครับ นั่นวิธีหดน้ำเห็ดนางฟ้า แบบอ้ายแสนเนาะพี่น้องเนาะ วิธีหดเห็ดนางฟ้า เฮ็ดจั่งใด ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ วิธีหดแบบง่ายๆแบบอ้ายแสนเนาะครับเนาะ เอาใส่บวยหดเลยพี่น้องเนาะ ไปเตรียมน้ำกันพี่น้องบัดนี้ น้ำมาทันได้มาอยู่ อยู่มาเลยแบบนี้เลยพี่น้อง อยู่ใส่ถังมาเลยทีเลย อากาศที่ เนี่ย ใส่บวยสีเลย นะครับเนาะ มาหดกันเลยบัดนี้ครับ ไอ้เซียนก็ ก็สิหด จากด้านบนเนาะให้มันไหล ให้มันไหลลงมา หดจากด้านบนไหลลงมาด้านล่างเนาะเนาะ ส่วนมากจะให้มันเอียงไหลมาทางด้านหลังเนาะ บ่ให้มันไหลมาด้านหน้าปานใดนะครับเนาะ มันสิ ถูกดอก เข้าในก่อนมัน ดอกสิบ่งามเนาะพี่น้อง นี่เป็น สไตล์ของอ้ายแสนเนาะพี่น้อง มาหดกันเลยพี่น้องมาเบิ่งเลย เนี่ย เอาที่เลย หดใส่จาก ด้านบนนี่เลยเนาะ ด้านบน ลากเป็นทีเลย <laughs> ฟาร์มอ้ายแสนเป็น แบบมินิพี่น้อง เนาะ แบบย่อมเยา <laughs> โรงเรียนเฮ็ดแบบมินิ บ่ได้เฮ็ดหลายนะครับ หดง่ายๆ ก็ ออกดอกคือกัน นะครับเนาะ ก็ออกพอได้เก็บอยู่พี่น้องหดจั่งซี้ก็ได้เนาะ ถ้าอันใหญ่ๆเพิ่นจั่งเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแหน่ก็ บ่รู้คือกัน <laughs> นี่สไตล์ของอ้ายแสนเนาะ โอ้เสียงหยังเนาะ น้ำ ง่ายๆจั่งซี้แหละเนี่ย โอ๊ยมือล้ม ก็เฮ็ดง่ายๆนะครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดยากหยังดอก ก็ลง ใส่ด้านบนให้มันไหลลงมาด้านล่างเนาะ ครับ เฮ็ดจั่งใดมันชุ่มชื้นเนาะ ชุ่มชื้น ชุ่มชื้นแล้วสิได้ออกดอก เพราะว่ามันก็ มันแห้งมันก็บ่ออกดอก ต้องการความ ชุ่มชื้น บ่ทันได้ เฮ็ดบ่ทันได้เก่งปานใดดอกอ้ายแสนก็ได้ <laughs> ปลูกรถ รถสองสองเที่ยนี่แหละพี่น้อง นี่เป็นเที่ยที่สอง โรงเรียนแบบเดี๋ยวก็เก็บไปแล้วว่า สามหน้าสี่หน้าแล้วพี่น้อง ได้สี่หน้า พันก้อนนะครับ เก็บไปแล้วสี่หน้าเฮ็ด พันก้อนนี่ก็ได้เฮ็ดไปประมาณ ที่หน้ามัน หกสิบกิโลเนาะ ได้เฮ็ดมันหกสิบ หกสิบโลหกสิบกว่า เนาะพี่น้องสี่หน้าสี่รอบ เฮ็ดแบบ บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ บ่ได้เก็บขาย เช้า ละสี่ห้าโลไปเนาะ มื้อได้หลายก็มื้อละมื้อละสิบมื้อนี้ช่วงมันออกหลายก็สิบโล ครับ ไปหดต่อพี่น้องพันแล้วเดี๋ยวพาเบิ่งหดต่อ เอาหดต่อ นะครับพี่น้องนี่มาให้เบิ่งใกล้ๆได้บาท เอาจังซี่เลยนี่เนาะ บัวหดจังซี่เลยพี่น้อง ใกล้ๆเลย นี่เป็น แบบของอ้ายแสนนี่เนาะเนาะ สิรดลาดแต่ทึ่งๆเลย นี่เป็นสไตล์ของอ้ายแสน โอ้มือหนึ่งถือกล่องมือหนึ่งหดถือบัวหดพี่น้อง แล้วได้ภาพ แจ้งๆใกล้ๆจังซี่ล่ะ มึงใจจะเลย มือหนึ่งถือกล่อง เนี่ย เก็บออกไปแล้ว นะครับ เก็บไปแล้ว นี่เหลือ ดอก ตุ่มๆบ่ทันได้บานเนาะ ดอกตุ่มๆนี่บ่ทันได้บานปานใด ยังบ่ทันเต็มที่เนาะ ดอกที่บานแล้วก็เก็บออกไปแล้ว โอ้โอ้สิล้มเนาะ เตะเห็ดเตะโอ้เตะดี โอ้ยตาย เทน้ำกันพี่น้องนี่ โอ้ย โอ้ยถังลมพี่น้องถังลม เทน้ำกันบัดนี้ มันนี่แหละเอาแบบ ตักน้ำใส่ถังเอาพี่น้องเนาะมันก็ นี่ เทน้ำลงถัง โอ้ยมือเดียวเนาะ มือหนึ่งก็ถือนี่ มือหนึ่งก็ถือ โอ้ยสั่นๆแน่พี่น้อง เอาพี่น้องหดต่อ นี่ล่ะ หดไปจั่งซี้ล่ะ ง่ายๆจั่งซี้ล่ะ จากด้านบนมันนี่ล่ะ สไตล์แสนนี่ล่ะก็ออกดอกอยู่เพื่อนพี่น้องเนี่ยก็พอได้เก็บอยู่เนาะ แต่ฟาร์ม เพิ่นก็หดจั่งซี้ล่ะบ้านเนาะบางฟาร์ม เห็นเพิ่นหดจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดตามเพิ่นเนี่ยล่ะ นี่ หดจากด้านบนมาทางด้านนี้บัดนี้พี่น้องแต่ว่าหดไปแล้วล่ะ ซ้ำซ้ำอีกจักหน่อยเพื่อความชุ่มชื้นเนาะ นี่ นี่ก็หดไปจั่งซี้แหละ ง่ายๆแต่เฮ็ดหยังบ่มากมายดอก ก็ออกดอกอยู่พี่น้องคือกันนั่นล่ะ พอได้เก็บอยู่ อ้ายแสนก็ได้เฮ็ดมาสองรอบนี่ล่ะ นี่ปลูกรอบที่สอง ปีกายนี่ก็ปลูก ปีกายอีกรอบนึงปลูกไปแล้วเนาะ นี่ นี่ครับเป็นผักเก็บไปแล้วอันนี้เขาจะออกเนาะ เขาก็ออก นะครับ คลิปนี้ก็ให้เบิ่ง วิธีรดน้ำเห็ดนางฟ้า ง่ายๆเนาะแบบ แบบ สไตล์ของอ้ายแสนนะครับก็ออกดอกคือกันพี่น้อง พอได้เก็บอยู่นะครับเนาะ ปลูกปี ปีกายนี่ก็คือว่าประสบความสำเร็จอยู่ก็ปลูกพันธุ์ก่อนเนาะ ก็ออกดีอยู่พี่น้อง ปีนี้ก็บ่ทันได้ รอบนี้ชุดนี้มันบ่ทันได้แต่ว่ามันได้เก็บไปประมาณสี่หน้าเนาะ ก็พอได้เก็บไปเรื่อยๆ ครับครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้แหน่ ก็แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์แสน ชาแนลแหน่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ คลิปนี้แสนก็ลาพี่น้องแค่ส่ำนี้นะครับเนาะ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ